สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 570,000 กิโลเมตรนะครับ กับอาการไฟ VSC ไฟ TRC off นะครับกระพริบนะครับสำหรับ Toyota Altis 1.8 ครับ โฉมหน้าหมูนะครับ หรือ Altis นะครับ ตัวแรกนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ คันนี้นะครับ Toyota Altis นะครับ ใช้งานมา 579,944 กิโลเมตรครับ มีปัญหาคือไฟ VSC TRC off นะครับกระพริบนะฮะ นี่ฮะระยะใช้งานครับ โค้ดปัญหาที่เราเจอนะครับ C1336 นะครับ โค้ดนี้นะครับ ลบไม่ออกนะครับ ลบแล้วเด้ง ลบแล้วเด้งนะครับ ต้องทำการ calibration นะครับ ระบบ VSC ใหม่ทั้งหมดนะครับ โค้ดนี้นะครับมักจะเกิดปัญหาหลังจากที่เราทำการซ่อมช่วงล่างหรือช่วงล่างนะครับ หรือทำการถอดนะครับ อุปกรณ์สายไฟต่างๆนะครับ เกี่ยวกับตัวระบบเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งจะต้องทำการ calibration หรือ calibrate นะครับ ในอุปกรณ์เซ็นเซอร์นะครับ มักจะมีปัญหาครับในรถยนต์ Altis นะครับ รุ่นนี้แหละครับ โดยเฉพาะในรุ่น 1.8 นะครับ จะมีระบบที่ใส่เข้ามาคือระบบ VSC ครับ 1.8G นะครับ จะมีระบบ VSC เข้ามาครับ เดี๋ยวเรามาสแกนโค้ดกันครับ ในระบบ ABS ครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรา read โค้ดนะครับ เพื่อจะตรวจสอบว่ามีโค้ดอะไรนะครับ C1336 นะครับ โค้ดนี้นะครับ ลบไม่ออกนะครับ ลบยังไงก็ลบไม่ออกครับ ถ้าไม่ได้ทำการ calibration นะครับ ด้วยเครื่องมือ Techstream นะครับ หรือเครื่องมือตัวอื่นนะครับ ที่สามารถรองรับการทำงานฟังก์ชันการ calibration นะครับ หรือ calibrate ระบบเซ็นเซอร์นะครับ เราลบนะครับ เหมือนจะออกนะครับ ในตอนแรกนะครับ ออกครับ start นะครับ พอขยับรถปุ๊บนะครับ มีไฟเด้งกลับขึ้นมาอีกนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ให้ดูว่าเราลบนะครับ ตอนนี้ไม่มีโค้ดแล้วนะครับ ตรวจสอบแล้วตอนนี้ no fault code นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีโค้ดผิดปกตินะครับ แต่เดี๋ยวเราจะทำการออกตัวครับ แป๊บเดียวนะฮะ ไฟ TRC ไฟ VSC นะครับ จะเด้งกลับขึ้นมาครับ ตอนนี้นะครับ เราดับเครื่องยนต์แล้วนะครับ เราสตาร์ทใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขยับรถนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ขยับนิดเดียวครับ เดี๋ยวไฟตัว VSC และ TRC off ก็จะติดนะครับ กลับขึ้นมาครับ อันนี้เป็นปัญหานะครับในรถยนต์ Toyota หลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Altis Camry นะครับ ในช่วงปี 2002-2003 ขึ้นมานะครับ มักจะเกิดอาการนี้ครับ ซึ่งเป็นอาการแบบเดียวกันครับนี่ฮะ ถึงแม้จะลบออกนะครับ แต่เราขยับรถนิดเดียว ไฟ VSC TRC off นะครับ ก็ติดขึ้นมาครับ แบบนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับเราดับเครื่องใหม่สตาร์ทใหม่ก็ยังไม่ติดนะครับเราขยับรถปุ๊บถึงจะติดนะครับ แบบนี้นะครับระบบ VSC TRC จะไม่ทำงานนะครับนี่ฮะ Toyota Altis นะครับโฉมหน้าหมูนะครับเครื่องยนต์ 1.8 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะทำยังไงนะครับเราจะทำการ calibrate นะครับ ระบบ VSC นะครับ calibrate sensor ครับเพื่อเข้าสู่ค่าเริ่มต้นนะครับนะฮะ การทำงานนะครับ ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือพิเศษนะครับก็ไม่พิเศษอะไรมากครับก็คือลวดนะครับแล้วทำการช็อตขั้วนะครับ เพื่อจะตรวจสอบครับ การทำงานนะครับฟังก์ชันของการ Reset และ Learning ระบบนะครับ ด้วย อุปกรณ์ง่ายๆนะครับตอนนี้นะฮะมาดูที่พอร์ต OBD2 นะครับเห็นไหมครับแล้วก็คลิปหนีบกระดาษของเราธรรมดาเนี่ยฮะเราจะทำการช็อตขั้วนะครับ หมายเลข4นะครับแล้วก็13นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันครับว่า ความหมายคืออะไรนะครับหมายเลข4เนี่ยนะฮะก็คือเป็น ขั้วลบนะครับหรือขั้ว ground ของแชสซีสครับระบบแชสซีสระบบ ABS ระบบ TRC VSC นะครับคือขั้ว CGND ครับ นี่นะฮะ เราทำการช็อตขั้วไปครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาดูที่หน้าจอนะครับที่บนหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยนะฮะก็จะเกิดการกระพริบนะครับของไฟ VSC TRC รวมทั้ง ABS ด้วยนะครับเพราะว่าการ reset นะครับหรือ calibrate อันนี้นะฮะเป็นการปรับค่านะครับเพื่อลบนะครับข้อมูล Memory ต่างๆนะครับที่อยู่ภายในระบบ ABS ครับซึ่ง ABS นะครับก็จะมีฟังก์ชันเสริมนะครับ VSC TRC off นะครับ TRC เนี่ยนะฮะเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับในชุดระบบ ABS ครับ นี่นะฮะ ตอนนี้นะครับระบบทำการ calibration ตัวเองครับนะครับปรับนะครับเพื่อลบข้อมูลเก่าๆพื้นฐานนะครับที่สะสมเอาไว้เป็นเวลานานครับ นะทำการลบนะครับและหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเรา ปล่อยสักประมาณ1นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งครับว่าอาการจะหายไหมนะครับ ทำการติดเครื่องยนต์ครับ ตอนนี้นะครับหายแล้วครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจะลองขับดูครับ เราทำการออกตัวนะครับ เดินหน้าและถอยหลังนะครับก็ไม่มีปัญหาแล้วครับจบแน่นอนครับสำหรับการ calibration นะครับระบบ VSC ครับโอเคครับเคสนี้กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับและใน EP ต่อไปนะครับเราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ